Crib, my cars, my pools, my jewels. Look on me, I done came up and I ain't go shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday.
ไป let's go start วอร์มก่อน วอร์มก่อนด่านแรก เอาเอาขาตั้งกล้องมาพี่สองอัน แทนที่มึงทั้งที่มึงเอากล้องมาอันเดียว
ไม่ กูไม่ได้ซื้อ
มาไงอะ
งั้นเดี๋ยวกูคือถือขาตั้งกล้องไปนะถือกล้องถือขาตั้งกล้องไป อ่ะถือมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
วางนี่ก่อนเอาสมุดไปดีกว่า ไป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 
ก็ผีอีกแล้ว
แหลกโหลดผีแหลกโหลดผีโอ้ยสัตว์คอมคอมกูแหละไม่ใช่แหลกโหลดผีแหละ เอาไฟไม่มี
มึงจะไปตั้งไว้ตรงไหนน่ะ
ไปเปิดไฟก่อน
ปากคำเอ้ย
เปิดไฟเปิดไฟ น่าจะอยู่ลงรถนะ
กันหลัก ใช่ป่ะ
ไม่มี
งดอ่ะ
เอ้า
อ้าวห้องใต้ดินแล้ว
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แต่เราอยู่ใต้ดินนั่นแหละ มันเป็นชอบย้ายจะบ่อยอย่างไรพวกขี้เนี่ย นี่ไง
อุ้ย
กูเอาอันนี้มาวะอ๋อไม่ได้เอามา Spirit Box หาห้องผีเจอก่อน เจ็ดองศา เจ็ดมันอุณหภูมิต่ำทั้งบ้านเลยนี่หว่าเฮ้ย สี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้องครัวตรงนี้สี่สี่ แปดเฮ้ยเฮ้ย กระดูกกระดูก
ไอ้กระดูกไอ้สัตว์ไม่ได้เอากล้องมา
เอาเอารูปมาถ่ายเอารูปมาถ่ายเอาเอากล้องมาถ่าย
กูไม่ได้เอากล้องมาถ่ายเดี๋ยวกูมาไปเอากล้องก่อน
เก้า ห้า
กูเอากล้องก่อน รอแป๊บนึง
ห้าองศา เฮ้ยตรงนี้ห้าองศา ห้องนั่งเล่นเอา เอา เอาตรงนี้ห้า อะไรของมันวะเนี่ย สรุปห้องไหนวะ ตู้เป็นใครอยู่ไหมครับ ไม่มี
นนไหนให้กูถ่ายรูปอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
สัตว์ไม่แหลกวะ
ไอ้ที่ผายเลย
มึงแหลกวะ
แหลกดิ
แหลกเหมือนกัน
โอ้ยแหลกแหลกแหลกอะ
ห้องครัวเลยแหละ แต่ไม่ใช่วะห้องครัวเอ้ยเจ็ดเจ็ดเนี่ย ใช่เหรอวะไม่ใช่ใช่อะ นี่วะ ไม่ใช่ละสิบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องครัว ใต้ดินมั้วะ ผีใต้ดินเปิดไฟได้ปะ
เปิดแล้วเนี่ย
อุ้ย มันมันแหลกทุกๆฟ้าร้องเลยวะ ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยใครทำอะไรใครใครใครอะไร
สิบสามองศาไม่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 น่าใช่ใต้ดิน ไหนวะเนี่ย ลงรถปะผีลงรถ เฮ้ยเชี่ย
จนรถเหยียบตายเหรอ
หนึ่งองศาอีกอะใช่ใช่ใช่รถเหยียบตายรถเหยียบตาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
รถเหยียบตาย ไอ้เหี้ยโง่อย่างเงี้ย
กูต้องอะไรกูต้องเอาอะไรมาบ้าง
ผีโง่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเอา เดี๋ยวไปรถก่อนไปรถก่อนตอนนี้เจอแล้วเอากล้องมาเอากล้องมาตั้งเลย กูไปหยิบสมุดมาตั้ง
กล้องทิ้งไว้เล่น กล้องทิ้งไว้นู่นอ่ะ นู่นผมตั้งแล้วนี่
เอ้ยไม่ใช่สมุดอะไรวะ Spirit Box เอาพูด
อ๋อ
ไอเควินฮาริส ความเขียนมาไหม
เก็บของครับ
อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ กับ Spirit Box ป่ะ
เป็นงของกูเต็มมือเลย กูต้องกูต้องทิ้งกล้องไว้ก่อนนะ
ทิ้ง ทิ้งทิ้งกล้องมึงถ่ายรูปแล้วนี่ทิ้งเลย
เอา
เสียงเฮียเหรอวะ
อ่ะ
ห้องลงรถใช่ไหม
ตั้งมันตรงไหน
นี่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  น่าจะอยู่มุมนี้เอ้ยไปถ่ายตั้งมุมนี้ดีกว่าตรงนี้กูยืนอะ ตรงนั้นตรงนั้นให้มันเห็น
ตั้งไงตั้งไม่เป็น
E F Freezing เหรอวะไม่มีไม่มี
ตั้งไงนนท์
ยัง เดี๋ยวกูตั้งเองมา
อ่ะ
เอ้ยพี่ผิดทางไอสัตว์
นั่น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 
นี่ไง
เอออย่างเงี้ยแหละปิดไฟนะ
ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อ่าต้อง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 เห็นแบบรอบๆปิดไฟเลย แล้วไปดูกดออฟกันว่ามีหรือเปล่า
อย่ารีบวิ่งดินนท์กูกลัว
เก็บ stamina ไว้ตอนมันล่าดีกว่า เดี๋ยวกูต้องดูก่อนว่าจะแอบห้องไหนดี
ไอ้นนท์นนท์นนท์สองแล้วนะ
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปดแล้วนนท์แปดแล้วไอ้เหี้ย
ดีสะท้องมาทันไม่งั้นโดนแหลก เอาเอาเอา โอ้โหมันมืดตึมงี้วะ มองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
ปิดไฟมึงสิ
เฮ้ยมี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 
มี
มีมีมี Ghost orb
ใช่เปล่า
Ghost ใช่ใช่ใช่ Ghost orb โอเค Ghost orb แล้วดูดิว่า มันเอาเอา ยู วี ไปส่องดิ
มึงไม่กลัวอะไรบิ๊ก
มือวางมา
กูถือไม้ก็แขนมันเลยนะ
เอา dot projector ไป
ว่างอยู่ ไหนวะ
นี่นี่นี่
เนี่ย
dot projector เออเอาด้วย
กูถือไม้แขวนมันด้วยนะ
โอ้ยแหลกขี้อะไรข้างหนาเนี่ยโอ้ย อาอยู่เฮียยังยังยังไม่ถึงบ้านใจเย็น คุยเควิน Are you here เปิดไฟไหมเปิดไฟหน่อย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสมุดไปไหนอะ เฮ้ยสมุด
นี่ไงมันเขียนอยู่น่ะ
ทำไมมัน
อยู่อยู่เจอใต้ท้องรถแล้วน่ะ อุ้ย
เฮ้ย
แม่งร้อง
สามขีดสามขีดสามขีด Write something hello Can you write something Kevin hello Can you hear me ไม่ตอบ
นั่นไหมป่ะดอทโปรเจคเตอร์อะเอาป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว วางเลย กด F กด F
วางไงกลัวไม่เป็นไรกูทิ้งให้แล้ว ทิ้งแล้ว
นี่เลยเมื่อกี้มันเตะสมุด แต่ไม่น่าแต่ไม่เขียน
มันเตะหรือเราเตะ
เควิน ฮัลโหล
เฮ้ยมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรไหนไม่มี
มี มี
ไม่ไหน
มีกูเห็นวิ่งอยู่
ไหนวะ โปรเจคเตอร์นะ
มี เออกูเห็นนั่นมันปิดไฟแล้วไปวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่งแห่ไอสัตว์
เหี้ยหลอกด้วยเตี้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ย ปิดตูละ
เหี้ย
โอ้ย เฮีย
ไอ้นะมันมันต้องอะไรนะ
สัตว์แอะแห่อัดหู
ตัดโปรเจคเตอร์อะ
นี่ไง วิ่งผ่านกล้องมาเลย
ไอ้เหี้ยเออ
dot projector dot projector dot projector
เฮ้ยสมุดปิว มันวิ่งกล้องอีกแล้ว
สมุดปลิวอีกแล้วเหรอ
เออ
แสดงว่ามันไม่ชอบสมุดเลย อ่า อยู่เลบัญชีเอากางเขนไปกางเขนอยู่ที่มึงปะ
เอามาแล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยวกูเอาไปกันหนึ่ง เอาไปกันผีดิ เควินมันดุเว้ยเฮ้ย คนอย่างมึงอะต้องเจอกางเขนไอ้เควิน อี เอ็ม เอฟ ร้องมาเมื่อกี้ เควิน fuck you show yourself
เห็นไหม
กางเขนวางแม่งเลย เออ กูกางเขนวางละ สมุดไม่เขียนด้วยไอ้เหี้ย ยิงเอามึง เควิน เฮ้ยยิงภาษาอังกฤษ <laughs> อะไรเหี้ยหรอ
กูก็ไม่รู้ แต่แต่มันแห้เมื่อกี้ไอ้นนท์มันต้องนั่นป่ะต้องติ๊กอะไรป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
freezing ว่ะ มันแห่มันไม่มีอะไรอ่ะมันมันแค่หลอกเฉย
อ๋อ
Hello answer me please Kevin Harris talk to me บางทีมันอาจจะไม่ได้ยินเอ้ยมันอาจจะอาจจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษสำเนียงเราเว้ย เราต้องพูดภาษาไทยทำมันไอ้ควยเควิน ได้ยินบอกว่าไอ้สัตว์ เฮ้ยค้อนตกด้วย เอาค้อนไปทุบหัวดิ
เหี้ยแล้ว
เควิน ฮัลโหล เย้ย
นั่น
ไอ้เหี้ยล่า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 
มันล่าไอ้นนท์ นนท์เราด้วยนนท์ไอ้เหี้ยนนท์
เร็ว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 
เรากูด้วย
เฮ้ยมันอยู่ล่าแล้วมันอยู่ล่าแล้วไปก่อนไปก่อนเอาก่อน
เรากู ไอ้นนท์จะไปตู้นนท์เอ้ยด้วยอี
ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวอุ้ยเนี่ย เฮ้ยมันไม่ล่ามันแค่หลอกไอ้สัตว์ ผีแม่งกวนส้นตีน
อ๋อ
มึงแดกยาเลยเกมมึงมึงแดกยาเลยมึงแดกยาเลย
ไอ้เหี้ย ทำไมเหลืออะไร
เริ่มมึงเหลือสามสิบ
ได้ไงอ่ะ
ลูกนี้น่าจะเอายามาสองขวด กดเออนั่นแหละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อี เอ็ม เอฟ ห้าเปล่าวะที่ลืมดู อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่วะ ตอนนี้เราเจออยู่สองบอแสแล้ว Spirit Box ไม่ตอบ เมื่อกี้มันนับว่าตอบปะไม่ไม่รู้อ่ะถ้ามันตอบมันต้องตอบ เควิน ฮัลโหล Can you say something เฮีย เควินมันเป็นผีที่กลัวส้นตีนมาก
แม่งปิดไฟเล่นด้วยไอ้เหี้ย
สัตว์ เฮ้ยตกใจดัดโปรเจคเตอร์ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อันเนี้ย
เฮ้ยนนท์
ของจริงของจริง
นนท์เราด้วยนนท์
เร็ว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 
เฮ้ยอย่าไปตู้เลยอย่าไปตู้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  เฮ้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันล่ามันเนี่ยที่ทำไมมันไม่เปิดตัว
เออ
มันไม่ล่านี่มันแค่หลอก เอ้าไอ้เหี้ยเควินกูส้นตีน สรุปยังไงวะเนี่ย มันตอบปะวะ กูพอกูพูดสปิริตช่วย spirit box แล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
เออกูว่ากูว่ามันตอบนะ
นับว่าตอบไหม
เออกูว่าน้ำมันตอบลองกันไหมล่ะ
อยู่ไกลอ่า ลองลองกาว spirit box ดิ
อยู่ไกลเหรอ
ผิดช่างแม่งเล่นใหม่ไป
อ่ะ นายอยู่ไกลแล้ว
อ่ะอยู่ไกลนะ
ไป กลับ
ไป
ผมกลับเฮ้ยขาตั้งกล้องยังยังไม่เริ่มขาตั้งกล้องกลับมาเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับเอง
กลับเองเหรอ
เออมันเดินกลับได้มีขาเพราะมันคือขาตั้งกล้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปใส่ sound effect ได้น่าจะหา ได้หนึ่งหา ถูกปะวะ
ถูกปะ
อยู่ไกลอยู่ไกล โหลดนานจังเลยไอ้เฮียรู้ลุ้น ไม่ใช่หรอบัญชีวะ
เออไม่ถูก
แสดงว่าเมื่อกี้มันมันไม่ได้ตอบ อ๋อหรือมันเมื่อกี้มันจะล่าแล้วมันติดกางเขนวะที่กูวางกางเขนไว้อะมันเลยไม่ล่า
เออใช่เปล่ามึงวางกางเขนไว้อะ
เออใช่ มันติดกางเขนไงมันมันเลยไม่ล่าเรา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง